บทที่ 30 จูบทางอ้อม ติ้งขอแสดงความยินดีกับปรมาจารย์ทักษะล้ำลึกอันดับต้นๆ หลิงเทียนปู้ ระดับสีเหลืองได้ทะลุผ่านไปสู่ระดับ ความเข้าใจได้สำเร็จ หลังจากดำเนินการขั้นตอนหลิงเทียน นับครั้งไม่ถ้วนในที่สุดระบบก็เสริมความแข็งแกร่งของขั้นตอนหลิงเทียน ให้เป็นการบูรณาการและความเชี่ยวชาญ จีโยมีความสุขมากในทันทีตอนนี้เขาสามารถกำจัดงูเหลือมยักษ์ที่อยู่ข้างหลังเขาได้แล้ว ติง อาจารย์ใช้ก้าวหลิงเทียน และก้าวหลิงเทียน ได้รับประสบการณ์ 100 ดอกจัน 999 ครั้ง การใช้ก้าวหลิงเทียน อีกครั้งจีโยรู้สึกได้ว่าความเร็วของเขาเร็วกว่าของเขามาก เจียงหยูซินซึ่งไม่อ่อนแอก็สังเกตเห็นสิ่งนี้อย่างคลุมเครือ เธอหันหน้าไปมองงูหลามยักษ์ที่อยู่ข้างหลังเธอ และทันใดนั้นก็พบว่างูหลามยักษ์ที่อยู่ข้างหลังเธอถูกจีโยโยนไปไกลขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆความไม่เชื่อก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าอันบอบบางของเธอ และดวงตาที่สวยงามของเธอก็มีประกายมากมาย ความแข็งแกร่งที่จียูแสดงทำให้เธอตกใจอีกครั้ง ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่าชายหนุ่มตรงหน้าเธอลึกลับราวกับหลุมลึก และเธอจะไม่มีวันมองทะลุชายหนุ่มคนนี้ออกไป ความหวังถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งแต่พลังงานอันล้ำลึกในร่างกายของจียูเกือบจะหมดลง เขาพูดกับเจียงหยูซินด้วยสีหน้าลำบากใจ ร่างกายของฉันขาดพลังงานอันล้ำลึก ฉันจะเอาหุ้ยซวนตันออกจากแหวนของฉัน แต่โปรดป้อนให้ฉันด้วย ในขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็หยิบยาฮุยกัวหนึ่งเม็ดในแหวนออกมาใส่มือของเจียงยูเอ็กซินด้วยพลังจิตของเขา เจียงยูเอ็กซินมองไปที่ยาฮุยกัวในมือของเธอและทันใดนั้นความคิดตลกๆก็ผุดขึ้นมาในใจของเธอ ฉันเห็นเธอถือยาฮุยกัวในมือไว้ที่ริมฝีปากมีสีแดงเข้มจางๆปรากฏบนใบหน้าที่ละเอียดอ่อนของเธอ และเธอก็ค่อยๆโน้มตัวไปทางริมฝีปากของจียู จีโยซึ่งหมกมุ่นอยู่กับการหลบหนีไม่ได้สังเกตเห็นการปรากฏตัวของเจียงหยูซิน จนกระทั่งสัมผัสเย็นๆออกมาจากริมฝีปากของเขาและทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าเจียงหยูซินป้อนฮุยซวนตันในปากของเขาให้เขาจริงๆ ในความเป็นจริงริมฝีปากของเจียงยูเอ็กซินและจียูไม่ได้สัมผัสกันโดยตรงแต่ถึงอย่างนั้นจียูก็ยังตกใจอยู่ ติง ท่านอาจารย์ใช้ยาอายุวัฒนะเกรดต่ำเกรด ยาหุยซวน และผลขององค์การฟื้นฟูพลังงานที่ลึกซึ้งเพิ่มขึ้น 999 เท่า ทันทีที่จียูกินฮุยเอ็กโอนแดนพลังงานที่ลึกซึ้งทั้งหมดในร่างกายของเขาก็ฟื้นตัวทันที ในเวลานี้เองที่เขาได้ยินเสียงแจ้งเตือนของระบบก่อนที่เขาจะกลับมามีสติอีกครั้ง ตอนนี้เขาตกอยู่ในอันตรายเขาไม่มีเวลาดูแลกิจการของเจียง หอยู่ซินดังนั้นเขาจึงบังคับให้ความสนใจของเขามุ่งความสนใจไปที่ด้านหน้า เมื่อเห็นรูปลักษณ์ของจียูที่ถูกฟ้าผ่าเมื่อสักครู่เจียงยูเอ็กซินก็ปิดปากของเธอและหัวเราะคิกคัก แต่ใบหน้าสีแดงสดของเธอแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเธอขี้อายมากกว่า แม้ว่าจะไม่มีการสัมผัสโดยตรงแต่ก็เป็นการจูบทางอ้อม เธอไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆเธอถึงกล้าขนาดนี้เธอแค่อยากแกล้งผู้ชายคนนี้ จีโย่ใช้ก้าวหลิงเทียน ต่อไปและมองย้อนกลับไปเป็นครั้งคราว และพบว่าร่างของงูหลามยักษ์นั้นแทบจะไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน เมื่อเขาอยากจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก ทันใดนั้นเขาก็พบว่าไม่มีทางข้างหน้า เขาหยุดอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นหน้าผาตรงหน้าเขา มองลงไปลึกจนไม่มีก้นบึ้ง ทันใดนั้นใบหน้าของจียูก็ดูน่าเกลียดเล็กน้อยขณะที่เขาคิดว่าเขาจะรอดได้พระเจ้าก็ทรงทำเรื่องตลกเล็กๆน้อยๆกับเขาอีกครั้ง มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะหันหลังกลับในตอนนี้ เพราะด้านหลังของเขาคืองูเหลือมยักษ์ที่มีระดับสูงถึงอันดับ2ด้านหน้าของเขาคือเหวลึกที่ไร้ก้นบึ้ง และด้านหลังเขาเป็นสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังและไม่อาจต้านทานได้ ตอนนี้ไม่มีทางที่จะหลบหนีได้ จีโยเราจะวิ่งยังไงดี เจียงหยูซินกล่าวอย่างกังวลใจ เธอไม่เคยคาดหวังว่าจะมีหน้าผาที่นี่ จีโยเงียบไปครู่หนึ่งและวางเจียงหยูซินลง ภายใต้การจ้องมองที่น่าสงสัยของเจียงยูเอ็กซินเขาก็รีบวิ่งไปหางูเหลือมแถบสีแดงโดยไม่กลัว เนื่องจากไม่มีทางหลบหนีได้จีโยจึงวางแผนที่จะต่อสู้กับงูเหลือมลายแดงยักษ์ตัวนี้ เขาสะบัดไปทางด้านข้างของงูหลามลายสีแดงในทันที และโจมตีงูหลามลายสีแดงบนหัวด้วยหมัดเจ็ดพลัง ด้วยเสียง ปัง จู่ๆจีโยก็พบว่าหมัดของเขาด้วยพละกำลังทั้งหมดไม่ได้สร้างความเสียหายอย่างเห็นได้ชัดบนหัวของงูหลามลายแดง มีเพียงรอยบุบเล็กๆ เท่านั้นที่เห็น งูเหลือมแถบสีแดงตอบสนองเร็วมาก และหางที่หนาของมันขนาดเท่าถังก็กวาดไปทางเอวของจียูด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก รูม่านตาของจียูหดตัวลงอย่างกระทันหันแต่เนื่องจากความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันอย่างมาก เขาจึงไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ทันเวลา และจู่ๆก็กวาดหลามลายสีแดงออกไป พับ อัญประกาศคู่ จู่ๆจีโยก็รู้สึกราวกับว่าเอวของเขาถูกผ่าออกเป็นสองท่อน และเขากอดไม่ได้ที่จะพ่นเลือดออกมาเต็มปาก ร่างของเขาบินกลับหัวบินตรงจากขอบหน้าผา สติสัมปชัญญะค่อยๆเบลอเขาได้ยินเพียงเสียงของระบบที่ดังออกมาจากใจของเขา แต่ไม่ได้ยินเสียงร้องที่เจาะทะลุหัวใจของเจียง หยูซิน ติง ร่างกายของนายท่านได้รับบาดเจ็บสาหัส และได้รับค่าประสบการณ์ของทักษะการป้องกันขั้นพื้นฐานที่ลึกซึ้ง 9 ดอกจัน 999 ครั้ง ติงยินดีด้วยอาจารย์ เทคนิคการป้องกันขั้นพื้นฐานลึกลับ ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงไปสู่จุดสูงสุดแห่งความเป็นเลิศ ติง ตรวจพบว่าค่าประสบการณ์ของทักษะลึกลับป้องกันขั้นพื้นฐาน เต็มแล้วแอร์ละมันจะได้รับการอัปเกรดเป็นระดับล่างของทักษะลึกลับระดับสีเหลือง เกราะโลกหนา โดยอัตโนมัติ จุดจุดจุดบทที่ 31 การเต้นของหัวใจหมอนรองเข่า GU เจียงยูเอ็กซินกรีดร้องอย่างเจาะใจแต่ไม่ได้ยินคำตอบใดๆจาก GU เธอกอด GU แทบจะไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยแต่ผลกระทบนั้นรุนแรงเกินไปเธอไม่สามารถรักษารูปร่างของเธอได้เลย และล้มลงหน้าผาด้วยกัน ทันทีที่เขาตกจากหน้าผาจู่ๆจีโยก็ตื่นขึ้น เขารู้สึกว่าอาการบาดเจ็บสาหัสบนร่างกายของเขาหายดีแล้ว และสติสัมปชัญญะของเขาก็ค่อยๆฟื้นตัวซึ่งดูเหมือนจะเป็นเพราะเสียงจากระบบเมื่อกี้นี้ ในขณะนี้จู่ๆจียูก็พบว่าเขากำลังอุ้มเจียงยูเอ็กซินไว้ในอ้อมแขนของเขาและตกลงไปอย่างอิสระจากหน้าผาด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก เขาต้องการเปลี่ยนทิศทางที่ร่างกายของเขาล้มลง และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะโน้มตัวไปทางหน้าผา พยายามชะลอความเร็วที่ล้มลงให้มากที่สุด ติง ตัวเอกราย Thick Earth Armor และ Thick Earth Armor ได้รับประสบการณ์ 20 ดอกจัน 999 ครั้ง จีโยแสดงทักษะลึกลับการป้องกันระดับต่ำของระดับสีเหลืองที่เขาเพิ่งได้รับทันที ซึ่งสามารถลดความเสียหายที่เขาได้รับได้ ติง ร่างกายของอาจารย์ได้รับความเสียหาย และเกราะโลกหนา ได้รับประสบการณ์ 1 ดอกจัน 999 ครั้ง ติง ร่างกายของอาจารย์ได้รับความเสียหาย และเกราะโลกหนา ได้รับประสบการณ์ 1 ดอกจัน 999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติ้งขอแสดงความยินดีด้วยท่านอาจารย์ทักษะลึกซึ้งระดับต่ำ เกราะหอนาดิน ของระดับสีเหลืองได้ทะลุผ่านไปสู่ ประสบความสำเร็จเล็กน้อย ได้สำเร็จ ด้วยความช่วยเหลือของทักษะการป้องกันระดับต่ำ เกราะดินหนา ของอันดับห่วงแผ่นหลังของ GU จึงถูกกับหน้าผาโดยไม่มีอาการบาดเจ็บสาหัส อาจมีอาการบาดเจ็บที่ผิวหนังมากที่สุด ในขณะนี้ทันใดนั้นเขาก็เห็นหินก้อนใหญ่ที่ยื่นออกมาอยู่ด้านล่างไม่ไกล และเขาก็สามารถตกลงไปบนนั้นได้ จากนั้นจีโยก็ใช้มือกดหัวของเจียงหยูซินและโค้งงอเล็กน้อย เจียงยูเอ็กซินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แม้ว่าการเคลื่อนไหวของจียูจะหยาบเล็กน้อยแต่หน้าอกที่อบอุ่นทำให้เธอรู้สึกสบายใจ และเธอเกือบจะได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจของจียูซึ่งทำให้หัวใจของเธอเต้นรัว เมื่อเขากำลังจะตกลงไปบนก้อนหินขนาดใหญ่ จีโยก็ร่ายเกราะโลกหนา ทันทีเพื่อพยายามลดอาการบาดเจ็บ เมื่อได้ยินเสียง ปัง อู้อี้จีโยก็ล้มลงบนก้อนหินโดยหันหลังกลับ นอกจากอาการปวดหลังเล็กน้อยแล้ว เขายังไม่ได้รับความเสียหายมากนัก แต่เอวที่ได้รับบาดเจ็บจากงูเหลือมแถบสีแดงนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส และความเจ็บปวดนั้นทนไม่ไหวทำให้เขาลุกขึ้นยืนได้ยาก เอวเป็นแกนกลางของร่างกายมนุษย์ และทุกการเคลื่อนไหวจะเกี่ยวข้องกับเอว ดังนั้นจียูจึงสามารถหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดที่ไม่จำเป็นได้ด้วยการนอนบนหินโดยไม่ขยับ เจียงหยูซินลุกขึ้นจากอ้อมแขนของจีโย มองจีโยที่มีใบหน้าซีดเล็กน้อย อดไม่ได้ที่จะหัวเราะและร้องไห้ คุณนี่มันไอ้สารเลวที่สิ้นหวังจริงๆ ขอผมพักก่อน จีโยเพียงรู้สึกเหนื่อยล้าความรู้สึกง่วงนอนมากระทบเขาและเขาก็ค่อยๆหลับตาลง รอ เจียงหยูซินตกใจและเขย่าไหล่ของจีโยอย่างแรง เจ้าต้องไม่ตาย จีโยถูกปลุกให้ตื่นจากการสั่นของเจียงหยูซินและระบบแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องออกมาจากใจของเขา ตอนนี้ร่างกายของเขายังคงเปราะบางมาก และการสั่นอย่างรุนแรงของเจียงยูเอ็กซินอาจทำให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยแก่เขา เขาลืมตาขึ้นมาทันทีและยิ้มอย่างเบี้ยว อย่าเขย่าเลยฉันยังไม่ตายถ้าเจ้าเขย่าอีกต่อไปฉันคงโดนเจ้าเขย่าจนตายจริงๆ เจียงหยูซินตระหนักถึงสิ่งผิดปกติ และพูดด้วยใบหน้าเขินอายทันที ฉันขอโทษ ฉันแค่อยากพักตอนนี้ฉันเหนื่อยมาก จีโยเดาว่าเจียงหยูซินคงเข้าใจผิดว่าเขาหมายถึงอะไร แล้วจึงอธิบาย มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และเอวของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้เขาเหนื่อยทั้งกายและใจ เจียงยูเอ็กซินพยักหน้าขณะเช็ดน้ำตาด้วยมือของเธอ เมื่อเห็นว่าอารมณ์ของเจียงยูเอ็กซินคงที่แล้วจียูก็หลับตาลงทันทีและพักผ่อนต่อไป เจียงหยูซินมองดูใบหน้าที่หลับไหลของจีโย และทันใดนั้นหัวใจของเธอก็เต้นรัว จู่ๆใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดง และเธอก็ค่อยๆเข้าใกล้ใบหน้าของจียู เขายกศีรษะของจียูขึ้นเบาๆด้วยมือวางขาไว้ใต้ศีรษะของจียูจากนั้นค่อยๆวางด้านหลังศีรษะของจียูไว้บนต้นขาของเขา บทที่ 32 มันเป็นเพียงหยดน้ำคุณจะกลัวอะไร หลังจากผ่านไปนานโดยไม่ทราบสาเหตุ จีโยก็ค่อยๆตื่นจากการหลับไหล ทันทีที่เขาฟื้นคืนสติจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นและความนุ่มนวลจากด้านหลังศีรษะ ราวกับกำลังนอนอยู่บนหมอนที่นุ่มสบาย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างยังคงมีสัมผัสที่อบอุ่นอยู่ เขาค่อยๆลืมตาขึ้นและสิ่งที่มองเห็นก็คือขาหยกเรียวยาว ในขณะนี้จีโหยวอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไม่สามารถตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้สักพัก จากนั้นเขาก็หันศีรษะและพบว่าเขานอนอยู่บนตักของเจียงยูเอ็กซิน เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและคิดอย่างรอบคอบ เขาจำได้ว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งนี้เลยก่อนที่จะหลับไป เป็นไปได้ไหมที่เขาปีนขึ้นไปบนตักของใครบางคนหลังจากหลับไป เชียเอ้ย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จีคุณก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ ในเวลาเดียวกันเจียงหยูซินที่กำลังหลับอยู่รู้สึกคันต้นขาเล็กน้อยจากนั้นพบว่าจีโยตื่นแล้ว จีโยในที่สุดคุณก็ตื่นแล้ว เจียงหอยูซินกล่าวอย่างมีความสุข สำหรับเจียงยูเอ็กซินที่แสดงสีหน้าเช่นนั้นปฏิกิริยาแรกของจียูก็ประหลาดใจมาก พูดตามหลักเหตุผลแล้วเมื่อเจียงหยูซินเห็นเขานอนอยู่บนตักปฏิกิริยาปกติของเขาไม่ควรต้องอับอายและโกรธใช่หรือไม่ แต่จีโยไม่ได้พูดอะไรและนั่งลงอย่างสงบ ตอนนี้เขายังคงรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่เอว อาจเป็นเพราะอาการบาดเจ็บภายในที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าตอนแรกมาก พูดถึงเรื่องนั้น ขณะที่จีโยถามอะไรบางอย่างทันใดนั้นเขาก็เห็นถ้ำมืดอยู่ข้างหลังเขา เขามองไปที่ท้องฟ้าสีเทาอีกครั้ง และพูดอย่างช่วยไม่ได้ ดูเหมือนว่าเราจะค้างคืนในถ้ำแห่งนี้ได้เพียงคืนนี้เท่านั้น ค้างคืน เมื่อตระหนักว่าเธอและจีโยชายขี้เหงาและเป็นม่ายกำลังจะค้างคืนในถ้ำมืดเจียงหยูซินกอดไม่ได้ที่จะคิดถึงเรื่องนี้ ฉันเห็นหน้าของเธอแดงมากขึ้นเรื่อยๆ และในไม่ช้าก็กลายเป็นเหมือนแอปเปิลแดง อย่างไรก็ตามจียูอาจไม่ได้สังเกตเห็นมันหรือเขาอาจจะไม่สนใจมันเลยและเดินเข้าไปในถ้ำตามลำพังต่อไป เราเข้าไปตรวจสอบทั้งถ้ำกันก่อน จะได้ไม่โดนสัตว์ประหลาดโจมตีเวลาที่เราหลับตอนกลางคืน แม้ว่าเจียงยูเอ็กซินจะขี้อายมากแต่เธอก็ทำได้เพียงอยู่กับจียูเท่านั้น ในถ้ำไม่มีวัตถุแวววาวยิ่งจียูและเจียงยูเอ็กซินเดินเข้าไปอีกสภาพแวดล้อมก็มืดลงเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดพวกเขาก็มองเห็นอะไรไม่ชัดเจน มีอะไรบนร่างกายของคุณที่สามารถส่องแสงได้หรือเปล่า ที่นี่มืดเกินไป เจียงยูเอ็กซินคว้ามุมเสื้อผ้าของจียูด้วยมือเดียวแล้วพูดอย่างขี้อาย ทำไมคุณแก่มากแต่ยังกลัวความมืดอยู่ จีคุณอดไม่ได้ที่จะบ่น ยังไงเป็นไปได้ยังไงฉันแค่ไม่คุ้นเคย เจียงหยูซินพูดอย่างแข็งทื่อแต่ขาที่สั่นเทาของเธอกลับทรยศต่อเธอ จีโยยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้และพูดว่าฉันไม่ได้มีอะไรแวววาวติดตัวฉันเลย แค่ตามฉันมาอย่างระมัดระวังและอย่ากระจายไป เจียงหยูซินกระซิบ เธอไม่ได้มองไปไหนเพียงแค่คว้าเสื้อผ้าของจียูด้วยมือของเธอแล้วติดตามจียูอย่างใกล้ชิด ทันใดนั้นก็มีหยดน้ำตกลงมาจากด้านบน จิตสำนึกของจียูมีความกระตือรือร้นอย่างมากและเขาสังเกตเห็นหยดน้ำทันที แม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันเป็นหยดน้ำที่ไม่เป็นอันตรายโดยสิ้นเชิง แต่เขาก็เอียงศีรษะโดยไม่รู้ตัวและหลีกเลี่ยงการตกลงไปโดยสิ้นเชิง ติ๊กต๊อก ชั่วครู่ต่อมาก็ได้ยินเสียงหยดน้ำที่ตกลงสู่พื้น เสียงควรจะเบาแต่ดูเหมือนดังมากในถ้ำอันเงียบสงบแห่งนี้ พูดพล่าม มันบังเอิญที่หยดน้ำนี้ตกลงมาตรงหน้าเท้าของเจียงยูเอ็กซิน เธอคิดว่ามีบางอย่างกำลังจะโจมตีเธอ ดังนั้นเธอจึงกรีดร้องออกมา ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังกอดจียูอย่างแน่นหนาโดยไม่รู้ตัว ก็แค่หยดน้ำกลัวอะไร จีโยพูดไม่ออกเล็กน้อย จุดจุดจุด บทที่ 33 กังฟูหวางเทียทำลายท้องฟ้า เมื่อถึงเวลานั้นเองที่เจียงยูเอ็กซินก็ตระหนักได้ว่ามันเป็นเพียงเสียงหยดน้ำจริงๆ และในขณะเดียวกันเธอก็ตระหนักถึงท่าทางของเธอด้วย และรีบหนีจากด้านหลังจียู ฉันไม่รู้สึกถึงวิญญาณชั่วร้ายแถวนี้แล้ว ไปเดินต่อกันเถอะ ดังที่จียูพูดเขายังคงดำเนินการต่อไป เจียงหยูซินคว้ากระโปรงของเธอด้วยมือข้างหนึ่ง และอีกมือก็จับจีโยเข้ามุม หลังจากเดินมาโดยไม่ทราบระยะเวลา จู่ๆจีโยก็รู้สึกถึงลมกระโชกที่พัดมาหาเขา สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีและเขาก็เร่งฝีเท้าและเดินไปในทิศทางของกระแสอากาศ ไม่เพียงเท่านั้นแต่ยังมีพลังอันล้ำลึกมากมายในฝ่ามือของจียู หากมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นเขาสามารถตอบสนองได้ทันที เอ๊ะ รอฉันด้วย ทันใดนั้นเมื่อตระหนักว่าจียูเพิ่มความเร็วของเธอเจียงยูเอ็กซินก็เร่งก้าวของเธออย่างรวดเร็วเพราะกลัวว่าจะหลงทาง หลังจากเดินไปได้สักพักจีโยก็เห็นแสงที่อยู่ข้างหน้าไม่ไกล ภาพตรงหน้าเขาค่อยๆสว่างขึ้นและมีประตูหินที่เปิดอยู่ตรงหน้าเขา และแสงสว่างก็ส่องมาจากช่องว่างในประตูหิน จีโยผลักประตูหินออกไปด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา และทันใดนั้นก็มีแสงสว่างจ้าปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาเขาคือพื้นที่ขนาดใหญ่ซึ่งดูเหมือนโลกใต้ดินที่มีถ้ำสูงประมาณ6หรือ7ฟุต และไม่สามารถประมาณความยาวและความกว้างได้ด้วยตาเปล่า ในโลกใต้ดินนี้มีดอกไม้หญ้าต้นไม้แม่น้ำศาลาบางแห่งทางเดินหินมากมายและบ้านหินหลังเล็กๆที่เรียบง่าย แคลตอเตอร์ คุณจะได้ยินเสียงน้ำที่สาดกระเซ็นในแม่น้ำ ยังคงมีปลาจำนวนมากเล่นแอร์และเล่นในแม่น้ำ และต้นไม้รอบๆก็เป็นงานปะติดปะต่อกันเป็นฉากที่มีชีวิตชีวา นอกจากนี้ยังมีศาลาอยู่ด้านนอกบ้านหินหลังเล็กๆ ในศาลามีโต๊ะและเก้าอี้หินและมีกาน้ำชาเก่าและถ้วยชาหลายใบอยู่บนโต๊ะหิน เมื่อมองดูเหตุการณ์แปลกๆที่อยู่ตรงหน้าเขาจีโยก็ค่อยๆระมัดระวังไม่กล้าแสดงท่าทีหุนหันพลันแล่น นี่ ที่นี่สวยมาก เจียงหยูซินที่ติดตามเขาอยู่อดไม่ได้ที่จะอุทาน จีโยทำท่าทาง ชู่ กับเจียงหยูซิน เงียบเสียงลงอาจมีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่ เหตุผลที่เขาไม่เข้าไปง่ายๆเพราะเขากลัวว่าจะมีสัตว์ประหลาดเฒ่าฤาษีอาศัยอยู่อย่างสันโดษที่นี่ ใครจะรังเกียจอย่างแน่นอนหากเขารีบเข้าไปในบ้านของคนอื่นอย่างบุ่มบามอ เขามองไปรอบๆก่อนแต่ไม่เห็นใครเลยแล้วตะโกนเบาๆว่า ขอโทษมีใครอยู่ที่นี่ไหม หลังจากนั้นเป็นเวลานานก็ไม่มีการตอบกลับ ขอโทษครับมีใครอยู่ไหม อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ จีโยถามหลายครั้งแต่ไม่มีใครตอบมีเพียงเสียงของเขาเองที่ดังก้องอยู่ในถ้ำ ดวงตาของเขาสั่นไหวเล็กน้อยและเขาก็เดินเข้าไปในโลกใต้ดินนี้อย่างระมัดระวัง และในขณะเดียวกันเขาก็เตรียมพร้อมทางจิตใจแล้ว เมื่อเห็นจียูเดินเข้ามาเจียงยูเอ็กซินก็ติดตามเขาไปด้วยความระมัดระวัง จีโยเดินตรงไปที่บ้านหินหลังเล็กๆ ถ้าใครอยู่ที่นั่นก็ต้องอยู่ในบ้านหินหลังเล็กนั้น เขาเดินไปเคาะประตูหินเบาๆ หลังจากนั้นเป็นเวลานานไม่มีใครตอบกลับดังนั้นเขาจึงผลักประตูหินให้เปิดออกอย่างสุดกำลัง หลังจากสังเกตดูก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านหินหลังเล็กๆนี้ บ้านหินหลังเล็กๆหลังนี้มีขนาดพอๆกับกระท่อมมุงจากที่เขาอาศัยอยู่ และดูเหมือนจะไม่มีอะไรอยู่ในบ้านเลยนอกจากเครื่องใช้ในบ้านธรรมดาธรรมดา มีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า ในเวลานี้จู่ๆหัวเล็กๆของเจียงหยูซินก็โผล่เข้ามาและถามเบาๆ ไม่มีอะไรพิเศษไม่ควรมีใครในโลกใต้ดินนี้ จีโยส่ายหัว จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและพบภาพวาดที่แขวนอยู่บนผนัง ในภาพวาดมีความงามที่ไม่มีใครเทียบได้มีผมสีขาวกระพือปีก ดวงตาสีเข้มเป็นประกายและวิญญาณชั่วร้ายที่ชั่วร้ายแทรกซึมไปทั่วร่างกายของเธอ ราวกับแม่มดที่ไม่มีใครเทียบได้ แค่ภาพเดียวก็ทำให้จียูรู้สึกเฉื่อยชาเล็กน้อย แม้ว่าผู้หญิงในภาพวาดจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดที่เขาเคยเห็นนับตั้งแต่เขามายังโลกนี้ แม้แต่ยูชูยุนและเจียงยูเอ็กซินก็ยังไม่ดีเท่าเธอ แต่แท้จริงแล้วเขาไม่ได้เกียจคร้านเพราะเขาหมกมุ่นอยู่กับผู้หญิงในภาพวาด แต่เป็นเพราะเสียงแจ้งเตือนจากระบบ ติง ท่านอาจารย์ดูภาพของแม่มดที่ 7 กระตุ้นความสามารถในการเข้าใจถึง 999 เท่า ติ้งขอแสดงความยินดีด้วยอาจารย์คุณประสบความสำเร็จในการเข้าใจเล่มแรกของชิ้นส่วนของแบบฝึกหัดระดับวัง แยกท้องฟ้า ซึ่งแหวกทางแห่งสวรรค์และเปิดเผยความลับ ในขณะนี้ความรู้มากมายเกี่ยวกับแยกท้องฟ้า ปรากฏในใจของจีโย เขาผงะไปชั่วขณะหนึ่งแล้วเขาก็สุขสันต์ในการรับรู้ของเขากังฟูมีเพียง4ระดับ หวง เอ็กอวน เอิร์ธ และเฮฟเว่นตอนนี้มีกังฟูอันดับวังและฟังดูดีมาก ทักษะระดับราชานี้จะต้องอยู่เหนือระดับสวรรค์ ใครก็ตามที่ดูภาพเหมือนอย่างตั้งใจสามารถเข้าใจกังฟูระดับวังที่ก้าวหน้ากว่าระดับสวรรค์ได้ และนี่ไม่ใช่ใครอื่น ในเวลานี้เจียงหยูซินทำหน้ามุ่ยไปด้านข้างแล้วพูดว่า ผู้ชายบางคนแทบจะน้ำลายไหลเมื่อมองดูภาพวาด ช่างน่าเสียดายจริงๆ บทที่ 34 ฝึกฝน ทำลายท้องฟ้า เพิ่มความเร็วในการฝึกฝนเป็น2เท่า อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ จีโหยวอดไม่ได้ที่จะพูดไม่ออกเล็กน้อย ไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาก็อธิบายไม่ถูก ท้ายที่สุดมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะบอกว่าเขาสูญเสียความสงบเพราะเขาได้รับการฝึกฝนระดับราชา ยังไงก็ตามไม่มีใครในโลกใต้ดินนี้มาอาศัยอยู่ที่นี่ชั่วคราวจนกว่าเราจะคิดหาทางออกไปได้ จีโยกลับมาที่หัวข้อ ในความเป็นจริงเขามีวิธีที่จะออกไปได้นั่นคือปีนโดยตรงจากหน้าผาตรงทางเข้าถ้ำแต่ตอนนี้เอวของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและเขาไม่สามารถขยับตัวได้มากนัก ไม่ต้องพูดถึงการปีนหน้าผาโดยมีเจียง หอยู่ซินอยู่บนเขากลับ งั้นผมไปทำความสะอาดก่อน เจียงยูเอ็กซินไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับความหลงใหลในการถ่ายภาพบุคคลของจียูอีกต่อไปและเดินออกจากบ้านหินหลังเล็กเพื่อค้นหาแม่น้ำ หลังจากโยนไปนานวันนี้ตอนนี้เธอก็เต็มไปด้วยฝุ่นซึ่งทำให้เธอไม่สบายตัวมาก จีโยยังคงดูภาพบนผนังต่อไปพยายามดูว่าเขาจะได้สิ่งดีสิ่งดีอย่างอื่นมาบ้างหรือไม่ หลังจากนั้นไม่นานระบบก็ไม่ส่งเสียงบีบอครึ่งประโยค และดูเหมือนว่ามันไม่มีประโยชน์ ถูกต้องคุณไม่สามารถโลภเกินไปได้ทักษะระดับราชาก็บิดเบือนมามากพอแล้ว จีโยส่ายหัวแล้วยิ้ม ต่อไปเขาจะพิจารณาความรู้ที่เกี่ยวข้องในใจของเขาเพื่อดูว่าแบบฝึกหัดระดับราชา แยกฟ้า นั้นยอดเยี่ยมเพียงใด ฉันพบความรู้เกี่ยวกับแยกท้องฟ้าในใจและอ่านมันทันที หลังจากนั้นไม่กี่นาทีจียูก็คิดออก แยกฟ้านี้เป็นแบบฝึกหัดระดับราชาที่สูงกว่าอันดับท้องฟ้า แต่สิ่งที่เขามีเป็นเพียงเล่มแรกซึ่งเป็นเพียงเศษเสี้ยวและเขาไม่รู้ว่าจะมีกี่เล่มในนั้น อนาคต โชคดีที่นี่เป็นเล่มแรกอย่างน้อยก็สามารถใช้เพื่อการเพาะปลูกได้ ถ้าเป็นเล่มที่2หรือ3ก็เท่ากับเสียเปล่า และไม่มีทางที่จะฝึกฝนกลโกงโดยไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดได้ สิ่งที่เรียกว่าทำให้ท้องฟ้าแตกหมายถึงการทำลายทางแห่งสวรรค์ เมื่อคุณเชี่ยวชาญเทคนิค แยกสวรรค์ ระดับแรกแล้วคุณจะสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการจากสวรรค์ ความเร็วในการดูดซับพลังงานที่ลึกซึ้งจะเพิ่มเป็น2เท่าโดยตรง และคุณภาพของพลังงานที่ลึกซึ้งในร่างกายของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ในขณะที่จียูกำลังอ่านความรู้ในใจของเขาข้อความแจ้งเตือนของระบบยังคงดังขึ้น ติง อาจารย์ได้ดูเล่มแรกของเศษซาก หวังเจียกังฟู แยกท้องฟ้า เล่มแรกและกระตุ้นความสามารถในการเข้าใจถึง 999 เท่า ติงยินดีด้วยอาจารย์คุณเข้าใจการฝึกระดับราชาระดับแรก แยกท้องฟ้าสำเร็จแล้ว ไม่เป็นไรเหมือนกัน จีโยตกใจอีกครั้งกับความสุดยอดของระบบ แม้ว่าจะเป็นเทคนิคระดับวังแต่ก็สามารถเข้าใจได้ทันทีมีใครอีกในโลกนี้ที่จะมีพลังมากกว่าเขา ในเวลานี้จีโยว่าจะพยายามดูว่าความเร็วขององค์การฝึกฝนพลังงานล้ำลึกนั้นเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจริงๆหรือไม่ เขานั่งขัดสมาธิบนเตียงหินและเข้าสู่สภาวะการฝึกฝนทันที ติง ปรมาจารย์ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มา1นาที และค่าประสบการณ์ของฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ คือ2ดอกจัน999 ครั้ง แน่นอนว่าเมื่อฟังเสียงแจ้งเตือนจากระบบ คุณจะรู้ว่าความเร็วขององค์การฝึกฝนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งบ่งบอกถึงผลขององค์การฝึกฝนโดยสัญชาตญาณ มันเป็นเพียงสถานะขององค์การเรียนรู้ในตอนนี้ แม้ว่าจะเป็นเพียงระดับแรกแต่ก็ควรมีระดับที่สูงกว่าในอนาคต มาดูกันว่าความรู้จะดีขึ้นหรือไม่หลังจากลอง เมื่อคิดในใจจีโยก็อ่านความรู้เกี่ยวกับแยกฟ้าในใจของเขาทันที ดิ้ง Master ดู Split Sky เป็นเวลา1นาทีและ Split Sky ได้รับประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง ดิ้ง Master ดู Split Sky เป็นเวลา1นาทีและ Split Sky ได้รับประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ แน่นอนว่าระดับแรกของแยกท้องฟ้ายังคงสามารถปรับปรุงอาณาจักรได้ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะบุกทะลวงไปสู่อาณาจักร ประสบความสำเร็จเล็กน้อย ผลขององค์การเพาะปลูกควรเพิ่มขึ้น จีโยอ่านความรู้อย่างไม่หยุดยั้ง โดยมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันขั้นตอนแรกของแยกท้องฟ้าไปสู่ความสำเร็จเล็กน้อย แต่หลังจากเวลาผ่านไปนานอาณาจักรแยกฟ้าก็ยังคงนิ่งเฉย แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติท้ายที่สุดแล้วมันเป็นทักษะระดับราชาและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบุกทะลวงอาณาจักรได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากประสิทธิภาพในการรับชมช้าเกินไป จีโยจึงตั้งใจที่จะลองใช้แบบฝึกหัดเพื่อดูว่าประสิทธิภาพจะเร็วขึ้นหรือไม่ จุดจุดจุด